ความสัมพันธ์ระหว่างเจ้าชายวิลเลียมกับลุงของเขา เจ้าชายแอนดรูว์ตึงเครียดมานานหลายปีความรู้สึกที่อาจดำเนินต่อไปและส่งผลร้ายแรงต่ออนาคตของดยุคแห่งยอร์กเมื่อหลานชายของเขาขึ้นครองบัลลังก์ นับตั้งแต่เขาถูกบังคับให้ถอนตัวจากชีวิตสาธารณะในปี สองพันยี่สิบ เจ้าชายแอนดรูว์ได้เห็นสถานะของเขาในราชวงศ์ถูกประนีประนอมอย่างรุนแรง การถอนตัวครั้งนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากข้อกล่าวหาร้ายแรงของเวอร์จิเนีย จีอัฟเฟรซึ่งเป็นเหยื่อของเอฟสเตนซึ่งนำไปสู่การยุติคดีทางการเงินนอกศาลซึ่งมีมูลค่าประมาณ สิบสี่ ล้านยูโร การตัดสินใจครั้งนี้แม้จะจำเป็นเพื่อปกป้องภาพลักษณ์ของสถาบันกษัตริย์แต่ก็ไม่เพียงพอที่จะบรรเทาความตึงเครียดภายในกระจกเงาอธิบาย ตามแหล่งข่าวใกล้ชิดของราชวงศ์เจ้าชายวิลเลียมมีความรู้สึกขุ่นเคืองอย่างสุดซึ้งต่อลุงของเขา ส่วนหนึ่งเป็นเพราะการต้อนรับอันเย็นชาที่สงวนไว้สำหรับเคท มิดเดิลตันในช่วงก้าวแรกเข้าสู่ครอบครัว ความเป็นปรปักษ์นี้ผลักดันให้มกุฎราชกุมารมีบทบาทสำคัญในการล่มสลายของแอนดรูว์ แม้จะมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของสมเด็จพระราชินีเอลิซาเบธที่สองก็ตาม เจ้าชายวิลเลียมจะรุนแรงกว่าพ่อของเขาต่อเจ้าชายแอนดรูว์มากไหม ที่อยู่ปัจจุบันของแอนดรูว์บ้านพักหลวงอาจเป็นประเด็นถกเถียงเช่นกันคฤหาสน์ขนาด สามสิบ ห้องแห่งนี้ตั้งอยู่ในวินเซอร์เป็นทรัพย์สินอันเป็นที่ปรารถนาที่กษัตริย์ชาร์ลอยากจะมอบให้กับลูกชายคนโตของเขา อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าความปรารถนานี้ได้รับการสนับสนุนอย่างมากเช่นกัน แม้กระทั่งเป็นผู้ริเริ่มโดยวิลเลียมก็ตาม ผู้เชี่ยวชาญในราชวงศ์ริชาร์ดเคกล่าวเมื่อเร็วๆนี้ว่าวิลเลียมรู้สึกว่าบิดาของเขาผ่อนปรนมากเกินไปกับเจ้าชายแอนดรูว์และพยายามผลักดันให้พระองค์ถูกขับไล่ออกไป หากการขับไล่ครั้งนี้ผ่านไปเจ้าชายแอนดรูว์อาจถูกบังคับให้ย้ายไปอยู่ที่กระท่อมฟรอกมอร์ซึ่งเคยเป็นบ้านพักของเจ้าชายแฮร์รี่และเมแกน มาร์เคิล โอกาสที่อาจเป็นเครื่องหมายของขั้นตอนใหม่ในการแบ่งแยกชายขอบที่ก้าวหน้าของดยุคแห่งยอร์กภายในราชวงศ์ เขาไม่ได้วางแผนที่จะเชิญสมาชิกครอบครัวใหม่มาทำกิจกรรม วิลเลียมไม่เพียงแค่มีแผนสำหรับแอนดรูว์เท่านั้น เขายังวางแผนที่จะลดจำนวนสมาชิกในราชวงศ์อีกด้วยตามที่ริชาร์ด อีเดนผู้เชี่ยวชาญในราชวงศ์กล่าวไว้ วิลเลียมได้รับแรงบันดาลใจจากสถาบันกษัตริย์ในยุโรปเพื่อปรับปรุงพระองค์เองให้ทันสมัย เขาไม่ได้วางแผนที่จะเชิญสมาชิกครอบครัวใหม่มาทำกิจกรรม แม้แต่ลูกคนเล็กสองคนของเขาก็อาจจะไม่ได้มีส่วนร่วมด้วย เขากล่าว วิสัยทัศน์นี้สามารถเปลี่ยนแปลงโฉมหน้าของสถาบันกษัตริย์อังกฤษอย่างสิ้นเชิง ทำให้มีขนาดกระทัดรัดและมีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่ก็เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจที่ยากลำบากด้วย โดยเฉพาะเกี่ยวกับสมาชิกในครอบครัวที่ไม่ได้มีส่วนร่วมในการปฏิบัติหน้าที่ของกษัตริย์ เขารู้ว่าหากไม่มีกำลังใจพระราชินีก็คงจะอ่อนโยนต่อลุงของเขา เกมจบหนังสือของโอมิดสโคบี้เปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับบทบาทสำคัญของวิลเลียมในเหตุการณ์ล่าสุดที่ส่งผลต่อแอนดรู ตามคำบอกเล่าของสโคบีวิลเลียมเป็นผู้ริเริ่มกระบวนการที่นำไปสู่การขับไล่ลุงของเขา เพื่อนสนิทของวิลเลียมเล่าให้ผู้เขียนฟังว่าเจ้าชายทรงตระหนักถึงความเสียหายที่เกิดขึ้นต่อชื่อเสียงของสถาบันกษัตริย์จากการกล่าวหาและการยุติข้อตกลงนอกศาล มีรายงานว่าวิลเลียมกดดันพระราชินีอย่างมากให้ดำเนินการอย่างเด็ดขาดต่อแอนดรู โดยเชื่อว่าพระราชบิดาของเขาไม่มีความสามารถเพียงพอที่จะรับมือกับสถานการณ์นี้ เขารู้ว่าหากปราศจากกำลังใจราชินีก็คงจะอ่อนโยนกับลุงของเขา สโคบีเขียน